สนับสนุนโดย บริษัทสิงห์คอร์ปอเรชั่นจำกัด ที่กิฟฟารีนเราเป็นเจ้าของธุรกิจร่วมกัน
ครับนี่คือเดอมอยเมืองหลวงของไอโอวารัฐเล็กๆทางตอนกลางของสหรัฐอเมริกานะครับเป็นรัฐที่มีชื่อเสียงในการปลูกข้าวโพดและก็อุตสาหกรรมการผลิตพลังงานทดแทนที่ทำจากข้าวโพดเป็นอีทานอลล่ะครับและก็มีชื่อเสียงในด้านการศึกษาเพราะว่ามีสถาบันการศึกษาระดับวิทยาลัยและมหาวิทยาลัยนี่หลายแห่งทีเดียวนะครับ แต่ว่าสิ่งที่ทำให้ไอโอวาเป็นที่รู้จักของคนอเมริกันทั่วไปไม่ใช่ในเรื่องนี้กลับกลายเป็นเรื่องของการที่ไอโอวานั้นเป็นรัฐแรกนะครับที่จะมีการจัดการหยั่งเสียงเบื้องต้น ในการเลือกตั้งชิงตำแหน่งประธานาธิบดีทุกๆสี่ปี ปีนี้ก็เหมือนกันครับไอโอวาก็เป็น first in the nation ก็คือเป็นรัฐแรกในประเทศอเมริกาที่จัดให้มีกระบวนการหยั่งเสียงเบื้องต้น ก็เป็นสถานะที่คนไอโอวานี้ปกป้องไว้อย่างมากนะครับไม่ยอมให้รัฐอื่นมาแซงทีเดียวความจริงไอโอวานั้นเป็นรัฐที่จัดให้มีการหยั่งเสียงเป็นรัฐแรกๆในตั้งแต่หลายสิบปีมาแล้วนะครับแต่ว่าก่อนหน้านั้นไม่มีใครรู้จักมากนักเพราะว่าเป็นกระบวนการที่ดำเนินไปอย่างเงียบเชียบ แต่ว่าการหยั่งเสียงเบื้องต้นที่เรียกกันว่าคอคัสนะครับซึ่งเป็นภาษาอินเดียนแดงที่แปลว่าการชุมนุมของหัวหน้าเผ่าอินเดียนแดงนั้น เป็นที่ฮือฮากันขึ้นมาก็ในปี หนึ่งเก้าเจ็ดสองแล้วครับเมื่อมีผู้สมัครของพรรคเดโมแครตคนหนึ่งจอร์จแมคเกอร์เวนนะครับไม่มีใครรู้จักเท่าไหร่นักนะครับอยู่ดีพอผ่านการหยั่งเสียงที่นี่กลับกลายเป็นผู้สมัครที่ได้คะแนนมาอันดับต้นๆจากนั้นเป็นต้นมาผู้สมัครคนนี้ก็เป็นที่โด่งดังเป็นที่สนใจของสื่อมวลชน บรรดาบริษัทใหญ่ๆนะครับคนที่เชียร์อยู่ก็บริจาคเงินให้กับแมคเกอร์เวนอย่างมากมาย นับตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมาไอโอวาก็เป็นที่รู้จักกันดีในนามของการเป็นรัฐ ที่จัดให้มีการหยั่งเสียงแล้วก็สามารถที่จะชี้ชะตากำหนดกระแสให้กับผู้สมัครแต่ละคนได้ของทั้งพรรครีพับลิกันและพรรคเดโมแครตนะครับทั้งบวกทั้งลบ พูดกันว่าจากไอโอวานี่ออกไปนะครับมีตั๋วแค่สามที่ท่านเองที่ออกไปได้ก็คือหนึ่งตั๋วชั้นหนึ่งครับตั๋วชั้นธุรกิจแล้วก็ตั๋วรอ ก็หมายความว่าถ้าใครต้องการจะมีความหวังที่จะเป็นตัวแทนของพรรค ในการชิงตำแหน่งประธานาธิบดีในเดือนพฤศจิกายนนี้นะครับจะต้องมาไม่หนึ่ง สองก็สามครับที่สี่ที่ห้านี้ยากครับเพราะว่า สถิติในอดีตนั้นได้พิสูจน์แล้วว่าใครก็ตามที่มาหลังเบอร์สามนั้นโอกาสที่จะชนะกระบวนการ คัดเลือกเป็นตัวแทนของพรรคนั้น ยากมากครับ
Thank you very much.
เพราะฉะนั้นไอโอวาจึงมีสถานะที่หลายคนอิจฉาครับ รัฐ อื่นๆที่รัฐ
You know, I wasn't sure.
เป็นรัฐที่ใหญ่กว่านี้ก็มองว่ามันไม่ค่อยแฟร์ครับที่รัฐเล็กๆอย่างไอโอวานั้นจะเป็นตัวกำหนดกระแสของผู้สมัครทั้งหลาย ก็พยายามจะเข้ามาชิงกันเป็นรัฐแรกๆในการจัดการหยั่งเสียง แต่ว่ากฎของพรรคเดโมแครตกฎของพรรครีพับลิกันนั้นไม่อนุญาต เพราะฉะนั้นนี่ก็เป็นสถานะที่ไอโอวานั้นภูมิใจมาก ผลพลอยได้หลายทางครับ เลือกตั้งทุกสี่ปีเนี่ยสื่อมวลชนก็จะมากันที่นี่ธุรกิจท่องเที่ยวนะครับการลงทุนก็จะบูม เพราะฉะนั้นก็เป็นสถานะที่ไม่มีใครที่นี่ต้องการให้ถูกแย่งไป
People view it as a responsibility. I mean, they, you know, I know lots of people who went out and saw all six of the Democratic pres- the, the primary Democratic presidential candidates to really get a chance to assess them one after another. I mean, you know, it, it is a great opportunity to be in Iowa because you get to see them up close.
Uh, I think it's better to start in a smaller state like this, where, where people without a huge amount of resources uh, and without a whole lot of special interest backing can uh, make, it, make their case and, and have an opportunity, as opposed to a large state where it all is who has the most money and who can spend the most on T V. So I think this is better, and it, it gives real people an opportunity to ask uh, questions of the candidates and real be able to make a, a thoughtful decision. So I think it's a good place to start the, the presidential selection process.
การเลือกตั้งปีนี้ก็เหมือนกันครับท่านผู้ชมครับ เอาว่าก็เป็นจุดสนใจของสื่อมวลชนทั้งอเมริกาทั่วโลกนะครับ สองพัน กว่าคนเกือบ สามพัน คนนะครับมาชุมนุมกันที่ไอโอวาตรงนี้ หนึ่งสัปดาห์เต็มๆครับ เพราะว่าคอคัสนั้นเป็นกระบวนการสรรหาเป็นกระบวนการหยั่งเสียงเบื้องต้นที่ค่อนข้างจะซับซ้อนและมีความน่าสนใจมาก หลายคนมองว่านี่แหละเป็นตัวอย่างของประชาธิปไตยระดับรากหญ้าของอเมริกันจริงๆ เพราะฉะนั้นในช่วงนี้เราจะพาท่านผู้ชมย้อนกลับไปดูคืนคอคัสที่ไอโอวานะครับว่ากระบวนการการเลือกแบบคอคัสหรือว่าการหยั่งเสียงเบื้องต้นนะครับเขาทำกันยังไง และประชาชนในพื้นที่นั้นเข้ามามีส่วนร่วมยังไงบ้าง ท่ามกลางอากาศที่หนาวเหน็บชาวไอโอวาสามแสนกว่าคนนะครับ ฝ่าความหนาวย่ำหิมะ เดินทางไปตามหน่วยต่างๆนะครับที่มีทั้งสิ้น หนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบเอ็ด แห่ง บางจุดก็เป็นโบสถ์บางที่ก็เป็นโรงเรียนนะครับบางแห่งก็เป็นสถานที่สาธารณะ เพื่อขอมีส่วนร่วมในการที่จะตัดสินเลือกตัวแทนที่สุดท้ายแล้วก็จะได้รับการคัดเลือกให้เป็นตัวแทนในการชิงตำแหน่งประธานาธิบดี ภาพที่เห็นนี้อาจจะดูวุ่นวายนะครับเพราะว่านี่เป็นจุดที่สมาชิกและผู้ที่สนับสนุนพรรคเดโมแครตนั้น ต่อแถวกันยาวเหยียดนะครับเบียดเสียดกันเข้าไปในโรงเรียนที่มีชื่อว่า Valley High School ที่ทีมงานของชีพจรโลกนั้นไปสังเกตการอยู่นะครับเพื่อไปดูว่าคอคัสนั้นเขาทำงานกันยังไง นี่คือสมาชิกแล้วก็ผู้ที่สนับสนุนพรรคเดโมแครต ลงทะเบียนเสร็จนะครับ ต่างก็ตะโกนชื่อของผู้สมัครที่ตัวเองชื่นชอบ หลายคนก็ติดสติ๊กเกอร์เชียร์กันอย่างออกหน้าออกตานะครับ ขั้นตอนอาจจะดูซับซ้อนสักนิดหนึ่งเพราะว่าในส่วนของเดโมแครตนั้น ผู้ที่สนับสนุนผู้สมัครแต่ละคนก็จะต้องแยกย้ายเป็นกลุ่มๆชัดเจนนะครับท่านผู้ชมครับว่าในห้องนี้ ผู้ที่มาชุมนุมกันกว่าสามร้อยคนได้มั้งครับ ต่างก็หนุนผู้สมัครที่ชื่นชอบกันแตกต่างกันไปนะครับ ถ้าดูจากสติ๊กเกอร์ดูจากเข็มกลัดที่ติดหน้าอกนะครับมีทั้งที่ชื่นชอบฮิลลารีคลินตันโอบามา โจไบเดนนะครับอีกหลายคนนะครับ อีกสักครู่หนึ่งเมื่อการประชุมของ caucus ที่นี่ซึ่งเป็นโรงเรียน high school แห่งนี้นะครับเริ่มต้นขึ้นคนเหล่านี้นะครับที่เชียร์ผู้สมัครแต่ละคนก็จะแยกย้ายกันเป็นกลุ่มๆไปนะครับเพื่อจะดูว่าแต่ละคนนั้นจะมีคะแนนเสียงเท่าไหร่ ตามปกตินั้นเป็นกฎของพรรคเดโมแครตนะครับว่าผู้สมัครที่จะได้เสียงที่ถือว่าสอบผ่านในเบื้องต้นนี้นะครับจะต้องได้เสียงไม่ต่ำกว่า สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของคนที่อยู่ในห้องทั้งหมดนี้ก็หมายความว่าจะได้คะแนนลดหลั่นกันไปนะครับเบอร์หนึ่งเบอร์สองเบอร์สามใครที่ได้ไม่ถึง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมีสิทธิ์เปลี่ยนใจได้นะครับสมมติว่าถ้ามีกลุ่มหนึ่งที่หนุนผู้สมัครคนหนึ่งได้คะแนนไม่ถึง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นั้นก็มีสิทธิ์เปลี่ยนใจหลังจากที่รู้ว่าไปไม่รอดแล้วก็จะเทคะแนนไปให้กับผู้สมัครอีกคนใดคนหนึ่งก็ได้แล้วแต่จะตัดสินใจภายหลังนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเราถามคนที่นี่ส่วนใหญ่จะเชียร์คนใดคนหนึ่งแต่ในใจก็มีเบอร์สองอยู่เหมือนกันนะครับเผื่อไว้ถ้าเกิดคนที่ตัวเองชื่นชอบจริงๆนั้นสอบไม่ได้ก็จะเอาเบอร์สองขึ้นมาแทนขณะนี้ก็อยู่ในระหว่างขั้นตอนของการนับคะแนนของผู้ที่จะลงคะแนนเสียงให้กับผู้สมัครแต่ละคนนะครับผู้สมัครที่มีสิทธิ์ที่จะผ่านขั้นตอนของการหยั่งเสียงครั้งนี้นะครับจะต้องได้คะแนนไม่ต่ำกว่าหกสิบหกเสียงจากทั้งหมดสี่ร้อยสามสิบเจ็ดเสียงนะครับที่อยู่ในห้องนี้ จากการนับคะแนนก็ปรากฏว่าในบรรดาผู้สมัครทั้งหมดนะครับที่มีตัวแทนมาลงคะแนนเสียงทั้งหมดเจ็ดกลุ่มเนี่ยนะครับมีแค่สามกลุ่มหรือว่าสามคนเท่านั้นนะครับที่ได้คะแนนมากกว่าหกสิบหกเสียงก็คือโอบามาได้ทั้งหมดหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าเสียงฮิลลารีคลินตันหนึ่งร้อยสี่ และ จอห์นเอ็ดเวิร์ดนะครับได้แปดสิบเสียงนะครับที่เหลือนะครับได้คะแนนต่ำกว่าหกสิบหกเสียงนี่ก็ถือว่าในรอบแรกนี้ไม่ผ่าน เพราะฉะนั้นสิ่งที่ผู้ที่อยู่ในห้องประชุมนี้ต้องทำต่อไปก็คือว่ากลุ่มที่คะแนนเสียงไม่ถึงหกสิบหกนั้นมีโอกาสเลือกครับที่จะเทคะแนนของตัวเองนะครับให้กับผู้สมัครที่อยู่ในใจเบอร์สองนะครับเมื่อกี้เบอร์แรกไม่ผ่านไปแล้วนะครับบางคนรอบแรกอาจจะเทคะแนนให้กับ ริชาร์ดสันไปนะครับแต่ก็ปรากฏว่าเมื่อไม่ผ่านแล้วก็อาจจะคะแนนนี้เทให้ใหม่นะครับไปที่ฮิลลารีคลินตันหรือโอบามาก็ได้นะครับคือต้องเทไปยังกลุ่มของคนที่มีสิทธิ์ในการที่จะผ่านการหยั่งคะแนนเสียงตรงนี้ แต่ว่ามีสิทธิ์ที่จะไม่เทคะแนนให้ใครก็ได้นะครับอาจจะเดินกลับบ้านไปเลยตอนนี้ก็ได้แต่ว่าปกติแล้วเนี่ย ผู้ที่มีสิทธิ์ลงคะแนนเสียงส่วนใหญ่จะมีผู้สมัครในใจเบอร์สองอยู่แล้วนะครับเบอร์หนึ่งไม่ผ่านไม่เป็นไรแต่ว่าพร้อมจะเอาคะแนนนี้ไปให้เบอร์สองได้นี่ก็ถือว่าเป็นขั้นตอนอีกขั้นตอนหนึ่งแหละครับที่เป็นการ อย่างคะแนนเบื้องต้นนะครับ How democratic you think the process is?
Very. Uh, yeah, we have a lot of rights here, and uh, that's why the elections are so important, so we keep our rights.
Have you caucused before? I,
I have.
Yeah, and what do you think of the turnout tonight?
It's very impressive. Yes, unbelievable.
We live in Iowa. I feel like uh, it's my responsibility to take a part in the process.
Are you first time voter?
Uh, yes, yeah, I just turned eighteen. Yeah, so.
Feel excited about it?
Yep, yep, definitely very excited. This is my first time at a caucus, so yeah, good experience.
คืนนี้ชาวไอโอวาได้ร่วมกันพิสูจน์แล้วว่าเราสามารถทำในสิ่งที่เป็นไปไม่ได้ นั่นเป็นคำประกาศชัยชนะของบารักโอบามาวุฒิสมาชิกหนุ่มวัย สี่สิบหก ปีจากรัฐอิลลินอยส์หลังจากที่ทราบได้ชัดนะครับว่าเขามาเป็นอันดับหนึ่งของผู้สมัครพรรคเดโมแครตในขั้นตอนของการสรรหาผู้ที่จะชิงตำแหน่งประธานาธิบดีบารักโอบามานั้นถือได้ว่าเป็นดาวรุ่งของพรรคเดโมแครตชัยชนะคืนนี้เป็นการเริ่มต้นที่สวยงามและมีความสำคัญเป็นอย่างยิ่งนะครับ
They said, they said this day would never come. They said our sights were set too high. They said this country was too divided, too disillusioned to ever come together around a common purpose. But on this January night, at this defining moment in history, you have done what the cynics said we couldn't do.
I like Barack Obama because um, he is always very, um, whenever we see him, he's always very nice and he gives um, us like hugs and um, he's he's not it, he's not just so nice because he's running for president. Also, he's just like that in real life. So.
คนภายนอกอาจจะมองว่าคอคัสหรือว่ากระบวนการหยั่งเสียงเบื้องต้นที่เกิดขึ้นในไอโอวาเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะครับดูจากภาพเมื่อสักครู่ดูจากบรรยากาศแล้ว อาจจะมีความวุ่นวายพอสมควร แต่ว่าก็เป็นความวุ่นวายแบบมีระเบียบนะครับเพราะว่าคนที่ไอโอวานั้นทุกคนเข้าใจกระบวนการนี้ดีนะครับเข้าไปมีส่วนร่วมอย่างเต็มที่ ดูผิวเผินแล้วหลายคนสงสัยว่าเอ๊ะการนับคะแนนแบบนี้โอกาสจะสอดไส้โอกาสจะมีการซื้อเสียงหว่านล้อมแบบไม่ค่อยถูกต้องตามทำนองคลองธรรมประชาธิปไตยนี้มันเกิดขึ้นได้หรือเปล่า ชาวบ้านที่นี่ยืนยันกับเรานะครับว่า แทบไม่มีเลยนะครับเพราะว่าทุกคนมีความเชื่อใจซึ่งกันและกัน ทุกคนเข้ามามีส่วนร่วมในการสรรหาตัวแทนของพรรคที่ตัวเองชื่นชอบ เพราะถือว่านี่เป็นกระบวนการเบื้องต้นแต่ว่าเป็นกระบวนการที่สำคัญที่สุดนะครับเพื่อนำไปสู่การเลือกตั้งผู้นำของประเทศ